สวัสดีค่ะ จิตรรัตน์ธรรมกิจค่ะ จากหมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งหวังนะคะ ค่ะ ผู้ใหญ่ทุกรัตน์ศรีชัยค่ะ จากหมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งหวังค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นตัวแทนของหมู่ที่ 5 ได้นำจิตอาสา และก็อสมเข้ามาร่วมพัฒนาโรงเรียนวัดทุ่งหวังในเนื่องในโอกาสวันที่ 13 ตุลาวันคล้ายวันสวรรคตของ รัชกาลที่ 9 นะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ทางอำเภอเมืองสงขลา ได้ นำคณะทีมงานจากหมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 10 ของตำบลทุ่งหวัง เพื่อมาพัฒนาโรงเรียนวัดทุ่งหวังในค่ะ
ในส่วนของการพัฒนาเนี่ย เราต้องใช้จิตอาสา หมู่บ้านหนึ่งประมาณสัก10 คน มาร่วมพัฒนาแล้วก็ ทางอำเภอเมืองเนี่ย จะหมุนเวียนกันไป ทั่วทุกหมู่บ้านของแต่ละตำบลทุ่งหวังเพื่อ เป็น เนื่องในวัน สำคัญของประเทศเนี่ย แล้วก็ วันเนี้ย มันเป็นของหมู่ที่ 5ของเรา แล้วก็ วันต่อไปเนี่ย จะเป็นหมู่อื่นก็ได้ ยังไม่กำหนดเป้าหมายที่แน่นอน แต่วันนี้คือ ทุ่งหวังเราเนี่ย เป็นคิวของหมู่ที่ 5แต่ ทุกอย่างเนี่ยทุก หมู่ทุก เขา ต้อง แบบเนี้ยต้อง มีการประสานงานแล้วก็ ต้องออกไปเชื่อกันทุกหมู่ นะครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็นำโดยนายอำเภอเมืองสงขลานายชัย พรนิยมแก้วนะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ก็ได้มีการพัฒนาโดยการตัดหญ้า แล้วก็ตัดกิ่งไม้เก็บเศษขยะ ค่ะในโรงเรียน
ขุดคูข้างโรงเรียน
ค่ะเพื่อให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่น่าอยู่ สำหรับเด็กนักเรียนทุกคนค่ะในหมู่บ้านของเราค่ะ